โอ้น้ำผึ้งไหม แบบนี้ อืม ตลาดห้วยเดื่อ จังหวัดหนองบัวลำภู
ยาแก้แพ้แล้วร่องรับดีโพด
มันโอ้โหผึ้ง
เออผู้เมียเที่ยเดียวแจ้ง แล้วพ่อยุ่น แต่ตอนเล่ารั่วคอยเอายาแก้แพ้ให้แล้วจนคอยได้ปลุกเอาเนาะ ว่าสวยประดันตี ว่าลูกก็รับดีแต่ว่าสัตว์เออนี่ละย่ามเขากินเขาก็เป็นทั้งสี่ละสนอกโอ้โหโอ้
อืมบักข้อนะขายยังไงคะนี่ บักข้อถุงเท่าไหร่คะ อ๋อถุงหนึ่ง โอ้ ดักแด้นะโหดแท้
ว่าฉันไม่ได้กินยาแก้แพ้
อือหือเห็ด
ไปทางน้ำกับขึ้นมามาจมเห็นเนี่ย
โอ้โหชัด
ลาบแซ่บๆด้วยค่ะ
อยู่เสียเนาะคู่นั้นน่ะ
เนื้อเจี้ยงมาสิ เนื้อข้าวกวงอะนะคะ แดงหน่อยที่ว่าเนื้อ ไปไกลว่าน้ำแข็ง ฝากไปก่อนได้ของพวกนี้ขาย
เรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมา
มาใหม่ๆเลยนะคะ น้องวัวน้องควายนะคะ
อืมอืม
ศูนย์เก้า สองสาม
จริง
เก้าออกลูกน้ำเย็นเก่า แล้วก็จิ้มเจ็ดเก้าออกเกีย
บ่จ้าหัวหนังอ่อนๆด้วยค่ะ นะคะเห็ดขอหนังอ่อนๆจ้า
เออมาแต่ใส่อีกล่ะ พักสองสามหมื่นก็เบิดแล้วเห็นแล้วงง
ที่ก็
โอ้โหเบิดไงเลยว่าซั่น ปลาไหนปลาหอยเดีย ปลาหอยเดียปลาหมึกเดีย
อ๋อ